มาน้องกัดสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องกาดเห็นไหมเนี่ยนะ พบกับ ข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ด้วยครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาปล่อยวาวยามแลงหุ่นเอาวาวต้นต้นจุฬาลงอยู่ครับ จุฬาลงข้างหลังสิเอาว่าวแม่ลูกขึ้นครับมื้อนี้ เพราะว่า อยากแล่นว่าวแม่ลูกนะครับ เพราะว่าว่าวจุฬาแล่นดุแล้ว อยากแล่นว่าวแม่ลูกเนี่ย ว่าวแม่ลูกตัวนี้ยังพันเคยแล่นค้างคืนเลยครับ ก็สิลองแล่นค้างคืนเบิ่งครับ เนาะ จังได๋ก็ ก่อนสิไปแล่นไปเบิ่งการแล่นก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ กด Subscribe นำเด้อน้องกาด ขอ เว้าแหน่
มีว่าอยากกินขนมอยู่
ก็ว่า เอากดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องผักกาดด้วยนะครับมื้อนี้สิแล่นว่าวแม่ลูกใส่หางครับ จักสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าใส่ไฟแล้วไฟบ่แจ้งแหม
ไปกันนะวิ่งไป
เดี๋ยว ไปพุ่นเฮาต้องไปพุ่น
ไปไหน
ไปพุ่นวะไปหาคุณดิ
มองเสา
แม่น เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสิเค็งสนุขึ้นก่อนจักหน่อยเนาะอ้าว อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวสิเอาวาวไปให้เอาว่าวจุฬามาแล้วเดี๋ยวสิเอาว่าวตัวนี้ไป มันขึ้นเนาะ โอเคครับ ไป น้องผักกาดมาฮอดแล้วก็นั่งกอซอ นี่ <laughs> ว่าว เดี๋ยวเฮาสิมัด อุตส่าห์ติดไฟอย่างดีแต่ว่าไฟมันบ่แจ้งครับผมเสียบเบิ่งแบตแล้วจะมันเป็นหยังไฟมันเสียกระทันหันครับพอดีมันตกกระแทกดังแป๊กบัดนึง
ก็มีคนกี่คนนะ
นะครับ ทั้งพุ่นก็มีว่าวแม่ลูกตัวนึงทั้งพุ่นก็มีว่าวแม่ลูกตัวนึงนะครับ
สอง สี่
เอ้าผมสิมัดหางบัดนี้
ก็มีคนหกคนมาช่วยปล่อยว่าวด้วย
เห็นบ่ ต่อหางกันครับ
เอ้า มีคนหกคนมาช่วยปล่อยว่าวด้วย
มัดหางครับ สีแดงแตงโมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละค่ะก็คือว่าวสีแดงแตงโม แต่ความจริงมันเป็นว่าวลายชาติไทยค่ะ
อ่าการมองปากมันนะ เดี๋ยวนะใส่หางก่อนใส่หางก่อน
ใส่สนูด้วยนะคะนี่นะคะก็คือสนู
เวลาลม
นะคะ แล้วก็มีหางสีชมพูด้วยนะคะ ต่อก็มีว่าว <laughs>
มัดหางครับมัดหาง เอา มาเนี่ยมาทักทีหางใส่สองม้วนเลยครับหางละสองม้วน
อืม หางยาวแห้ง
หางละสองม้วน
อืม หางสีชมพูอองตองเลย อือหือ หือ หือ นั่นก็คือว่าว อือหือ
เตรียมตัวน้องกาทายพ่อเด้อบัดเนี่ย
อืม
มาทางแล้วเด้อ
ตอนทำว่าวมันก็คือแบบบ่ค่อยงามกับว่าสิเห็นแต่ไฟ
พร้อมยัง
ติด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 
โอ้ น้องกายจะเหยียบหาง ถอดเกือบถอดเกือบ
ถอดเกิบค่ะ <laughs> เออแล้วว่าแต่เกือบฉันปลิวกระเด็นเลย เหยียบผิด
มา น้องกาดไปแล้วครับแต่ว่าลมพัดแห้งครับ ไปครับปุ่นว่าวขึ้นไปแล้วครับ หางยาวอากลากครับ มาน้องกาด เร็ว ไปครับ สนุคือดังบ่มวนครับ ได้หางสีแดงแตงโมครับยาวประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าเมตรเกือบห้าสิบเมตร ว่าใส่หางมันก็สิบ่ตายปานใดนะครับ ไฟนางฟ้าบ่แจ้งนะครับเพราะว่า ใช้แฟไฟฉายก็ไม่ได้ ลมกับบ้านแห้งปานใดครับลม
เขาปล่อยว่าวด้วยตรงนู้นสามตัว
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เด้อ ครับ เบิ่งกับหน้าผู้เว้าเนี่ย
จ้ะ
นะครับ
ตรงนู้นมีคนปล่อยว่าวสามตัวเลยเด็ก
คุณเด้คุณมีตัวหนึ่งนะครับ
เขาไปวิ่งเล่นก่อนนะ
เออ เอาปล่อยออกไปเลย บ่ลงดอกลมมันมาแล้วปล่อยเลย นะครับ ตอนนี้ก็สิปล่อยครับ น้องกายก็แล่นเล่นย่ำแรงครับทงหน้า แต่ว่าสนุดังบ่คือเพิ่นเด้อ น้องกายกำลังแล่นเล่นครับ กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง <laughs> มันสิลงบ่มันบ่ลงดอกเว้ย ค่อยปล่อยค่อยปล่อย ลมมันพันแห้งเด้ลม ครับขึ้นไปแล้วครับ ลมพันแห้งครับ ใส่หางสีแดงแตงโมครับยาวประมาณสี่สิบเมตรสี่สิบกว่าเมตรเกือบห้าสิบเมตรครับ คูณครับว่าว ว่าวใส่หางมันก็สิบ่ส่ายปานใดเด้อครับ ซูมเห็น ไฟนางฟ้าบ่แจ้งเด้อครับเพราะว่ามันเสียกะทันหันใส่แต่ไฟท้ายจักรยาน นะครับ ลมกว่าพันแห้งปานใดครับลม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อ พี่น้อง นะครับ เบิ่งกับหน้าผู้เว้าเนี่ย นะครับ
ตรงหนูมีคนปล่อยว่าวสามตัวเลยดิ
คุณเด้คุณตัวนี้นะครับ
ขอไปวิ่งเล่น
เออ เอาปล่อยออกไปเลย บ่ลงดอกลมมันมาเลยปล่อยเลย นะครับ ตอนนี้ก็สิปล่อยครับ น้องกายก็แล่นเล่นย่ำแรงครับตรงหน้า แต่ว่า ธนูดำบ่ กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ว่าต้นนี้ก็ลงมาเก็บแล้วครับ คอยแลนตอมอื่น เสื้อมันเอียง โอเค เพิ่นสาว่าสิติดไฟนางฟ้าอย่างดี กำลังมืดครับดวงอาทิตย์ก็ตกดินแล้วแหละครับ ไฟนางฟ้าก็บ่แจ้งใส่ไฟท้ายจักรยานสองหลอดครับ อืม ซูมมาไกลๆครับ แต่ว่าสนูดัง เป็นจั่งใดลิ้นมันดึงบ่ ดึงแฮงมันบ่
ระวังใจเจ็บมือบอสิดึงมา
ว่าวเริ่มดึงแฮงแล้วน้องกาจะไปใกล้ ว่าวมันถึงลมบนแล้วไง เอาเกลือเมิดแล้วไปมัดบนเก่าเหลือเหลือประมาณกำปั้นหนึ่ง เพราะว่าเหลือไว้ถ้ามัด หางยาวอากลากครับพี่น้อง หางยาวอากลากเลยครับพูน ใช้หางพาริบบิ้น ริบบิ้นพาครับ ตอนนี้ว่าวดึงแห้งแล้วครับเกือบเอาบ่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวพอจะไปมัดว่าวกับพี่บิน เอาไปมัดบนเก่า
ไปไปผมสิไม่ฟัง
<coughs> กำลังซูมได้อยู่ครับตอนนี้ นิ่งเลยครับ ใส่หางแล้วนิ่งเลย หางยาวห้าสิบเมตรครับข้างละห้าสิบเมตร บ่ถึงห้าสิบดอกสี่สิบสี่เมตรเพราะว่าเขาบอกว่ายี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสอง ก็เป็นสี่สิบสี่เมตรข้างละสี่สิบสี่เมตร เสียดายแต่ไฟนางฟ้าบ่แจ้งเพราะว่า อันนี้ครับ มันเสียกระทันหันไหม ลมบ่ทันแห้งปานใดครับถ้าอีกจักประมาณสามทุ่มจะสิลมสิแห้ง สองสามทุ่มลมแห้ง อ่าโอเคครับว่าซ้ำนี้แหละครับมื้อเช้าถามมาลุ้นว่าสิสอดแจ้งบ่สนูสิแจ้งบ่หรือว่าไฟสิแจ้งบ่หรือว่าว่าวสิแจ้งบ่แต่คาดว่าว่าวจะได้ก็คงสิแจ้งเลยครับแต่ว่าไฟกับสนูนี่สิแจ้งหรือบ่แจ้ง โอเคครับสวัสดีครับมาลุ้นกันยามเช้าครับสวัสดีครับผม